บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คำที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง เก้าร้อยหกสิบ ดอกหงอนไก่ ดินเหนียว เด็กหญิง โดยสาร ต้นกล้วย ต้นกุหลาบ ต้นขนุน ต้นขี้เหล็ก ต้นตาล ต้นนางกวัก ต้นฝรั่ง ต้นพริก ต้นพุทรา ต้นมะกรูด ต้นมะขามเทศ ต้นมะปราง ต้นมะปริง ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นยูคาลิปตัส